จุงกะสวัสดีค่ะมื้อนี้ได้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยคือเก่าค่ะพี่น้องนี่เนื้อแบบเนื้อไปเปื่อยเลยค่ะมื้อนี้ก็สิกินกับกะปิค่ะนี่ก็มีผักสดของเรามาแซ่บๆนำกันจ้า อืมก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยค่ะพี่น้อง โอ้ มื้อนี้ก็บ่ปรุงคือเก่าค่ะเพราะว่ามันแซ่บนะน้ำซุปมันแซ่บอยู่แล้วนะจ๊ะ นี่ มื้อนี้บ่ได้จีพริกเด้อค่ะ แบบเอาพริกสดๆเลย อืมมาค่ะ อืม โอ้ อืม แกะมาแล้วโอ้ คำแรกน้ำตาแตกเลยพี่น้อง <laughs> พริกแท้ตัวนี้ <laughs> สด พริกสดแท้แล้วก็เผ็ดแท้ อืม เนื้อเปื่อยค่ะมื้อนี้สั่งแบบพิเศษค่ะพี่น้องสั่งมาพิเศษค่ะเขาเลยได้หลาย อืม มื้อนี้บรรยากาศดีค่ะช่วงเช้าอากาศดี โอ้ย แซ่บขนาด เออต้มไปโดนพี่น้อง <laughs> น้ำแห้งหมดแล้ว เส้นอืดแล้ว โหระพา อย่าจิ้มหลายเด้อ <laughs> เค็ม มื้อนี้กินก๋วยเตี๋ยวแต่เช้าเลยค่ะ อืม โอ้ หมดเท่านั้นแหละค่ะ <laughs> เอ้ยก๋วยเตี๋ยวอร่อยมันอยู่ที่น้ำซุปนะจ๊ะพี่น้อง น้ำซุปอร่อยคือทุกอย่างก็จบแล้วค่ะ อืมบ่ต้องปรุงมากมาย อืม อืม ปาดได้หลายขนาดเลย อืมทั้งเอทั้งกินเส้นทั้งซดน้ำทั้งผักพี่น้องเอ้ยเริ่มอิ่มแล้วค่ะ <laughs> ได้หลายแบบเต็มทุเอ้ยเต็มถาดเลย เนื้อเปื่อยๆ อิ่มแล้วจ้าพี่น้องจ๋ามื้อนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนเด้อค่ะพบปะกันคลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ